ความลับของการมีเงินล้านเนี่ยไม่รู้จบครับ คุณเชื่อไหมครับว่ามีหลายคนที่รู้สึกว่าเงินล้านมันทำยาก และหลายคนที่อาจจะได้ยินคำนี้ก็อาจจะคิดในใจ อ้าว ก็คนคนนั้นคนคนนี้เนี่ยเขาทำล้านหนึ่งได้เขาก็พูดได้นี่ ก็นั่นแหละครับ ที่เราจำเป็นต้องฟังเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าวิธีการหาเงินล้านไม่รู้จบเนี่ยเขาใช้อะไรในการลงมือทำ แต่แน่นอนครับสิ่งที่บอกทุกคนก็คือว่าตอนเช้าเนี่ยใบ้ไปแล้วเนาะว่า skill set ต้องคู่กับ mindset นะครับ ตอนเช้าใบ้ไปแล้วนะ skill set จะต้องคู่กับ mindset เพราะฉะนั้นคุณจะมีอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะเพียงแต่ว่าเย็นนี้เนี่ยจะย้ำเรื่องของ mindset นะครับ ตอนเย็นเนี้ยจะย้ำเรื่องของ mindset นะครับ ซึ่งบอกเลยครับว่าทำไมเราต้องย้ำ mindset มันมีผลอะไรนะครับ mindset นะครับ มีผลกับเรามากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการกระทำบางอย่าง ในการสร้างเงินล้าน หรือความมั่งคั่งไม่รู้จบสำหรับตัวคุณ มีกี่คนในที่นี้ที่อยากจะสร้างความมั่งคั่งได้ไม่รู้จบครับ คือมีเงินเข้ามาตลอดนะครับ คือรู้สึกดีกับตัวเอง รู้สึกดีกับทุกสิ่ง สามารถดึงดูดทุกสิ่งเข้ามาได้แบบง่ายๆ จะว่าเป็นโอกาส จะว่าเป็นโชคดีก็แล้วแต่บางท่านครับ แต่ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราจงใจสร้าง กี่คนในที่นี้อยากได้แบบนั้นนะครับ ลองพิมพ์มาหน่อยครับว่าอยากนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญตอนเย็นจะให้ mindset คุณไปประมาณสัก ยี่สิบ นาที สิ่งที่มันเหมือนกันมันจะดึงดูดกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เชื่อว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากดึงดูดเงินล้าน สิ่งที่คุณต้องทำนะและให้มันเหมือนกันก็คือระดับพลังงาน ถ้าเกิดว่าคุณเก็ตในสิ่งเรียบง่ายใน ยี่สิบ นาทีนี้ คุณสามารถดึงดูดได้ครับ เพราะโอป้าเองก็เป็นคนที่เมื่อก่อนเนี่ยมีความสามารถเยอะมาก แต่ไม่สามารถดึงดูดเงินได้ครับ เพียงแต่ว่าพอเราเข้าใจเรื่อง mindset เหล่านี้มากขึ้นนะครับ มันทำให้เราดึงดูดได้ดีขึ้น อย่างที่บอกแล้วสิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกัน คำถามคือคุณอยากได้อะไรล่ะ ยกตัวอย่างคุณอยากไปนอนโรงแรมห้าดาว คุณอยากจะได้บ้านหลังใหญ่ๆ หลังละ สามสี่ ล้าน คุณอยากจะได้เงินก้อนใหญ่ แสน ห้าแสน ล้าน หรืออะไรก็แล้วแต่ มันมีพลังงานขนาดไหนล่ะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณอยากมีเงินล้านปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามันต้องอยู่ในคลื่นของพลังงานสูงนะครับ คลื่นพลังงานสูงเท่านั้นนะครับ ที่มันจะดึงดูดกันและกันมา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีพฤติกรรม มีความรู้สึก มีความเชื่อที่แบบมีแนวโน้มที่พลังงานต่ำ มันจะไม่สามารถดึงดูดเรื่องนี้ได้เลยนะ แม้เราจะใช้ self talk หรือการสวดอ้อนวอนต่างๆนะ ถ้าเป็นของฝรั่งเขาจะเรียกว่าการสวดอ้อนวอนนะ ถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะใช้เรื่อง self talk affirmation ทั่วไปนะ ฝรั่งจะเรียกสวดอ้อนวอนเนาะ แต่บ้านเราเรียก self talk นะ จะเรียกแบบไหนก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือคนส่วนมากทำไมดึงดูดไม่ได้ เพราะพวกเขาไม่สามารถปรับคลื่นความถี่ให้เข้ากับสิ่งที่ต้องการยังไงหรอครับ และวันนี้จะมีแบบฝึกหัด <coughs> ให้ทุกคนลองไปฝึกดูนะครับโอเคไหม ก็สวัสดีครับเพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดง่ายๆนะครับที่จะให้ทุกคนไปฝึกปรับคลื่นพลังงาน อ่าสวัสดีครับอ่าโอเคสวัสดีครับสิ่งง่ายๆนะครับที่จะให้คุณนำไปฝึกปรับคลื่นพลังงานนั่นก็คือ พูดในสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น เรียบง่ายมากเลยครับสวัสดีครับพี่ป๊อก และทุกคน เรียบง่ายมากเลยครับจงพูดในสิ่งที่คุณต้องการเพราะคนส่วนใหญ่ไม่ได้พูดในสิ่งนั้นเลยนะครับคนส่วนใหญ่ไม่ได้พูดในสิ่งนั้นเลยคือคนส่วนใหญ่ไปพูดในสิ่งที่พวกเขาไม่ได้ต้องการจริงๆเฮ้ยสมมติว่าเศรษฐกิจมันมันแย่ โควิดโรคระบาดฝีดาษอะไรก็แล้วแต่ คนส่วนใหญ่ไปพูดในสิ่งที่ตัวเองแบบไม่ได้ชอบมันน่ะไม่ได้ต้องการมันสวัสดีครับแม่วันและทุกคนนะครับคนส่วนใหญ่ไปพูดในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ต้องการมันคำถามคือคุณจะได้ในสิ่งนั้นไหมล่ะ ใครคิดว่าได้พิมพ์ได้ครับใครคิดว่าไม่ได้พิมพ์ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะปรับนะครับก็คือการพูดในสิ่งที่คุณเนี่ยต้องการซะก่อน นะสิ่งสำคัญคือแค่คำพูดเล็กๆอ่ะก็ลองฝึกดูนะครับแม้จะเป็นคำพูดเล็กๆนะคำพูดใหญ่ๆคำพูดใหญ่ๆคืออาจจะใช้กับโอกาสพิเศษหรือกาลเทศะอะไรบางอย่างที่คุณอยู่กับผู้ใหญ่หรือเจ้านายพ่อแม่หรือคนที่เขามีศักดิ์สูงกว่าคุณแต่ว่าคำพูดเล็กๆคืออะไรคำที่คุณพูดกับเพื่อนๆคำพูดที่คุณพูดกับตัวเองอ๋อ อ๋อ แล้ววันนี้ไลฟ์สองครั้งแล้วใช่ไหมใช่ครับนะครับพอดี พอดีเนี่ยเดี๋ยวมีนักเรียนมา coaching ยังไม่ถึงเวลานะพอดีมีเวลาว่างนิดหนึ่งนะครับก็เลยแวะมานะครับก็เลยแวะมาสวัสดีครับพี่ปุ๊กแล้วแต่วันครับแม่วันอ่าแต่ว่าถ้าอ่าแล้วแต่วันบางวันถ้าถ้าเกิดว่ามีมีคิว coaching ตอนเช้าก็ไม่ได้ไลฟ์ตอนเช้าเหมือนกันแต่วันนี้ว่างไงก็เลยมาชดเชยให้นะครับเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์มาสองวันละนะครับอ่าเราไปเที่ยวกับพวกกูซ่ามาสวัสดีครับพี่ทุกท่านนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญนะครับไปฝึกพูดในสิ่งที่เราต้องการนะฝึกทุกบริบทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคำพูดเล็กหรือคำพูดใหญ่คำพูดเล็กคืออะไรที่เราก็แล้วแต่ที่เราพูดกับเพื่อนเราคนใกล้ตัวเราก็ได้สวัสดีค่ะพี่น้อยนะครับเราพูดเลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยโอป้าเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินใช่ไหมครับตอนเป็นมนุษย์เงินเดือนโอป้าก็จะพูดแค่ว่า โอ๊ยอยากมีเงินไม่อยากเป็นหนี้เลยนะคำนี้โอป้าก็ไปเผลอพูดคำนี้โดยที่เราไม่ได้คิดอะไรเนาะมันเป็นคำพูดเล็กๆเนาะมันเป็นคำพูดเล็กๆแล้วคราวนี้พอสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ ไม่รู้เลยไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าคำพูดเล็กๆมันมีเอ่อ มันมีประสบการณ์ที่ไม่ดีแทรกอยู่ในนั้นนะครับสวัสดีครับพี่ยุและทุกท่านนะครับ มันมีประสบการณ์ที่ไม่ดีแทรกอยู่ในนั้นคำว่าไม่อยากเป็นหนี้จิตใต้สำนึกแม่งดันส่งแต่เหตุการณ์ที่ทำให้โอป้าเสียเงินมาเพิ่มขึ้นขอบคุณครับพี่ยุจิตใต้สำนึกเนี่ยดันส่งแต่เหตุการณ์ที่ทำให้โอป้าเสียเงินมาเยอะเช่นเคยมีไหมครับที่ทุกคนอยากจะประหยัดเงิน อยากจะประหยัดเงินนะ แต่ว่ามีเรื่องต้องใช้จ่ายใครเป็นพิมพ์เป็นมาดิดูดิว่าเหมือนกันไหมเมื่อก่อน นะเมื่อก่อนเนี่ยสมมติว่าอยากจะประหยัดเงินเอ้าบิลบัตรเครดิตมาอีกแล้วเอ้ารถเสีย เออมีครั้งหนึ่งเนี่ยขับรถออกมาจากโบเบ้อยู่ๆก็มีคนมาขี่รถมอเตอร์ไซค์ชนแล้วยุบด้วยนะตลกมากอ่ะคืออยากจะประหยัดเงินแต่ต้องแบบมาเสียตังค่าซ่อมรถแล้วตอนนั้นรถไม่ได้สมัครประกันรถไว้ใช่ไหมแม่งจ่ายเอง แล้วคนชนแม่งก็เป็นคนเวียดนามโอ้ยพูดไม่รู้เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับก็คือว่า มันมีไหมที่คุณแม่งอยากจะประหยัดเงินอยากจะเก็บเงินและแม่งมีเรื่องต้องออกใครเป็นพิมพ์เป็นให้หน่อยครับสวัสดีครับแม่เม่นะครับใครเป็นพิมพ์เป็นให้หน่อยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าอย่าไปพูดในสิ่งที่เราไม่ต้องการนะครับแม้แต่คำพูดเล็กๆก็ลองฝึกดูอ่ะใครฝึกได้พิมพ์มาหน่อยครับว่าฝึกได้นะครับเพราะฉะนั้นอันแรกบอกแล้วนะว่าคุณต้องปรับคลื่นพลังงานให้เหมือนกับสิ่งที่คุณอยากได้โดยแบบฝึกหัดคุณคือฝึกพูดจากสิ่งเล็กๆก่อน นะครับจากนั้นเนี่ยสิ่งที่ต่อมาจะต้องฝึกคือพูดในสิ่งที่ต้องการและไม่จำเป็นต้องใหญ่หรือเล็กถ้าคุณต้องการมันมันได้หมดมันไม่เกี่ยวว่าใหญ่หรือเล็กเงินมากหรือน้อยไม่เกี่ยวครับจักรวาลไม่มีหูตาจมูกปากหรอกคุณนะครับมันมีเพียงแค่การรู้สึกว่ามันมันได้อะก็คือได้แค่นั้นเองครับมันง่ายแค่นั้นครับมันง่ายแค่นั้นนะครับฝึกได้โหเยี่ยมเลยทุกคนเก่งจังเลยนะครับ ที่บ้านโอป้าพายุเข้าหน่อยนะครับเสียงดังนิดนึงหมายถึงเสียงฝนนะเสียงคนก็ดังครับเพราะว่าใส่ไมค์แม่งแอคโคสุดๆนะโอป้าชอบไมค์แบบนี้มากนะเพราะว่าส่วนใหญ่คนเป็นโค้ชเขาจะใช้ไมค์แบบนี้กันนะครับในเวลาที่จัดสัมมนาใช่ป่ะอ่าช่วงนี้โควิดสองปีไม่ได้จัดสัมมนาเลยนะครับเอาไว้เดี๋ยวโควิดซาค่อยเจอกันนะครับทุกท่านนะครับนะ โควิดยังไม่ไปฝีดาษมาอีกแล้ว นะครับก็พยายามรักษาสุขภาพเนาะเพื่อที่วันหนึ่งมีโอกาสโรคภัยไข้เจ็บมันดีขึ้นกว่านี้หน่อยนะครับเราก็ค่อยมาจอยกันนะครับโอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจงพูดในสิ่งที่คุณต้องการคราวนี้ฝึกสิ่งต่อมานะครับเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะไม่พูดในสิ่งที่เราไม่ต้องการใช่ไหมต่อมาครับฝึกพูดในสิ่งที่คุณต้องการจะเล็กใหญ่ได้หมดเลยกล้าพูดไปเลยนะครับฉันมีฉันเป็น บางคนชอบภาษาอังกฤษก็ I am rich อ่า I am money mag ไอ้ magnet อะไรก็ว่าไปครับคุณก็พูดภาษาอังกฤษพูดภาษาที่คุณต้องการได้เลย นะหรือบางคนท่านจะชอบพูดภาษาอีสานภาษาไทยได้หมดสวัสดีครับพี่นิดและทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้พูดในสิ่งนั้นนะครับต่อมาให้ดูในสิ่งนั้นครับ โอ้มีโจทย์ให้คุณฝึกทำด้วยนะนะคือโอป้าก็ทำได้แล้วโอป้าถึงกล้าแบ่งปันคุณนะครับสิ่งที่เราเรียนเนี่ยโอป้าเชื่อว่าทุกคนเหมือนกันนะอยากจะให้ mindset หนึ่งนะสวัสดีพี่เอนจอย อยากให้เรียนแล้วเอาไปลงมือทำ นะครับไม่ว่าคุณจะเรียนกับใครเรียนกับโอป้าหรือเรียนกับใครก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าสิ่งที่มันจะทำให้คุณได้รับผลลัพธ์ชีวิตจริงๆคือการลงมือทำครับถึงแม้ว่าโอป้าจะมีใบ certificate เนี่ยเต็มบ้านเลยนะเพราะว่าเราจบ trainer world class ใช่ไหมแต่ว่า เราเรียนเพื่อเอาผลลัพธ์ของเราเราเรียนเพื่อเปลี่ยนชีวิตเด็กคนหนึ่งที่เป็นมนุษย์เงินเดือนอ่ะแล้วแบบติดลบอ่ะไม่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเคยไหมที่จะคิดฆ่าตัวตายไม่เคยครับเพราะกลัวนะครับแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตมันน่าจะมีทางออกดีกว่านี้นะเว้ยฉันทำอะไรผิดวิธีหรือเปล่าวะก็แค่คิดแค่นั้นนะครับก็เลยเริ่มมองหาวิธีที่ถูกต้องนะพอเราเรียนเราก็นำมาใช้มันก็จะได้ผลลัพธ์โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นต่อมาคือไปดูครับไปดูในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆไปดูพอดูเสร็จเช่นไปดูโรงแรมไปดูบ้านเอ่อไปดูอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากได้รถนะอย่างโอป้าเนี่ยก็จะมีทั้งบ้านเงินรถนะครับไปดูหรือสมมติคุณอยากเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ขายดีคุณก็ไปดูช่องที่เขาขายดีๆนะคุณก็ลองพิมพ์คำว่าแม่ค้าออนไลน์ใน TikTok นะครับแล้วก็ลอง search ไปดูมันก็จะมีคนปังๆเยอะเลยนะครับอย่าไปดูแล้วอิจฉาอย่าไปดูแล้วคอมเมนต์เปรียบเทียบหรือสงสัยว่าอีนี่ทำได้ยังไงอีนั่นทำได้ยังไงไม่เอาครับให้ไปดูแล้วชื่นชมแล้วก็บอกว่าเอาแบบนี้ เอาแบบเนี้ยขายดีแบบเนี้ย นะอย่างโอป้าเมื่อก่อนตอนที่สมัยขายออนไลน์ใช่ไหมครับตอนมาแบรนด์ออนไลน์แรกๆขายได้สิบยี่สิบชิ้นนะก็ไปดูนะไปดูคนที่เขาขายดีสวัสดีครับพี่นิด พอไปดูเนี่ยก็กลายเป็นว่าเราดูซ้ำๆย้ำๆครับก็กลายเป็นว่าขายปลีกได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกล่องต่อวันไม่ได้ยิง ad นะคุณนะใช่ครับไปดูสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะครับไปดูหรือถ้าไม่ดูก็ติดแม่งเลยครับเออคือติดแม่งเลยข้างฝาใส่ future board คุณก็ได้ครับจะเรียกว่า vision board ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับสำหรับโอป้ามีตั้งแต่ติดยันดูในมือถือครับ <laughs> มีหมดเลยอย่างอย่างไลน์ใช่ไหมครับมันจะตั้งเป็นไลน์กลุ่มได้ใช่ป่ะคุณก็ต้องคุณก็ตั้งไลน์กลุ่มไว้แล้วก็ save รูปที่คุณชอบบังเอิญว่าวันนี้ไปไปท่องโลก YouTube เออชอบอันนี้ก็ save เก็บมาบังเอิญว่าไปท่อง Google ไปท่อง TikTok เหมือนโอป้าเนี่ยก็เคย save นะคลิปใน TikTok ที่เป็นคลิปท่องเที่ยวอ่าพวก snow อ่ะพวกหิมะนะครับอยากไปเที่ยวที่มันมีหิมะนู่นนี่นั่นนะครับก็ save เอาไว้อันนี้มันต้นจริงๆแล้วก็เคยได้ไปแล้วนะครับไอ้พวกประเทศที่มีหิมะไปมากกว่าสิบสามประเทศแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณ save ไปเลยว่าคุณอยากจะไปที่ไหนอยากจะกินอะไรอยากจะมีชีวิตแบบไหนอันนี้มันต้น ไปดูนะครับอันที่สามครับไปสัมผัสสัมผัสในที่นี้ถ้าเป็นวิดีโอได้ยิ่งดีเมื่อกี้ดูอาจจะหมายถึงรูปนะแต่วิดีโอเนี่ยคนไม่ค่อยใช้เวลาแต่โอป้าดันใช้เวลานะพี่นะอย่างโอป้าใช้เวลากับการดูสิ่งที่โอป้าอยากไปเยอะมากๆนะครับอย่างปีหน้าเนี่ยเราวางแผนไว้แล้วนะครับก็คือเดี๋ยวรอทำบ้านเสร็จนิดนึงนะครับพอดีมันฝนตกแล้วมันทำบ้านยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวพอทำบ้านเสร็จเนี่ยเราก็จะตะเวนนะครับภาคใต้นะครับไล่ขึ้นมานะครับจนถึงภาคเหนือนะครับคราวนี้เราก็จะไปตะเวนภาคใต้เราก็มองไว้เลยว่าเราจะไปที่ไหน นะไม่ต้องดูราคาครับไม่จำเป็น นะแต่ส่วนห้องที่โอป้าอยากไปนะครับเป็นห้องรอง top ทำไมไม่เอาห้อง top ล่ะห้อง top มันรับสิบคน <laughs> ไม่ได้ไปถึงสิบคนนะครับไปแค่สามท่านนะมีแม่กับเพื่อนแม่แค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปห้องรอง top นะจะไปสักสี่คืนเลยแล้วก็ไปต่อที่อื่นอีกสี่คืนเป็นแม่งแปดคืนเลยนอนแบบสะใจ นะคุณไม่ต้องดูราคาครับแต่รู้ว่าราคาประมาณเท่าไหร่แต่รู้นะเพราะว่าราคามันก็มีในเน็ตเนาะนะคุณไปดูเลยไปดูวิดีโอครับแล้วไปดูเลยว่าห้องที่คุณอยากนอนอ่ะมันเงาหน้ายังไงไปดูแล้วดูแม่งบ่อยๆนะครับจากนั้น เมื่อคุณดูทั้งวิดีโอและภาพบ่อยๆถามตัวเองครับว่าฉันต้องทำอะไรเพิ่มเพื่อให้ได้สิ่งนี้ คือคุณเนี่ยไม่ต้องดูราคาเป๊ะๆแต่ให้คุณเนี่ยได้รู้คร่าวๆว่ามันประมาณเท่าไหร่ นะครับเพื่อที่จะคู่ควรกับระดับมาตรฐานที่คุณจะไปเป็นนะอย่างเช่นที่ที่โอป้าจะไปนะครับแปดคืนเนี้ยถ้าเฉลี่ยแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง นะครับ อ่าเอามาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับพอดีพอดีฐานวางมันตกอ่าโทษทีนะครับเมื่อกี้บ้านมันสั่นนะครับฝนตกรุนแรงนะครับอ่าพอโทษทีโทษทีนะครับโทษทีเมื่อกี้มันตกจากไอตัวที่เสียบนิดนึงนะครับคราวนี้เนี่ยพอไปดูบ่อยๆคุณถามว่าคุณจะทำอะไรเพิ่มได้บ้างนะครับทำอะไรเพิ่มได้บ้างอย่างโอป้าเนี่ยก็อยากจะไปนะครับไปที่ที่เป็นโรงแรมห้าดาวนะของในจังหวัดนั้นสองที่ต่อกัน แปดคืนถูกไหมถ้าแปดคืนเท่าไหร่ครับก็ตีไปเลยถือไปเลยเฉพาะ สองแสน นะค่าโรงแรมนะครับสองที่นะสองแสนค่าโรงแรมยังไม่รวมค่ากินยังไม่รวมค่าเดินทางนะตีไปเลย สามแสนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไปมันไม่เกี่ยวกับว่าใหญ่หรือโตครับ คือ สิ่งที่เรียกว่าจะเรียกว่าแรงดึงดูดหรือจะเรียกว่าจักรวาลคุณจะเรียกว่าอะไรก็ได้ครับมันไม่ได้มีกำหนดว่าต้องกี่บาท นะเพราะจักรวาลมันไม่รู้หรอกว่ากี่บาทคืออะไรนะแพงคืออะไรไม่รู้ ยกเว้นเสียแต่ว่าคุณคิดว่ามันง่ายสำหรับคุณ ทำไมต้องให้ไปสัมผัสนะแล้วทำไมต้องให้คุณถามคำถามนี้กับตัวเองเพื่อที่คุณจะได้รู้ว่ามันมีอะไรที่คุณนำเพิ่มได้บ้างในตอนนี้ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยขยับมาตรฐาน การทำงานของคุณขยับมาตรฐานความเชื่อขยับมาตรฐานชีวิตและหมั่นถามคำถามนี้บ่อยๆตอนทุกครั้งที่คุณดูก็จะช่วยได้ใครรู้สึกเป็นประโยชน์ครับพิมพ์ให้หน่อยครับเมื่อกี้มันหล่นเนาะโทษทีเนาะ พอดีทุกคนเฮ้ยหน้าโอป้าหายไปไหนนะโทษทีโทษทีนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีใครคิดว่าได้เรียนรู้มากขึ้นครับพิมพ์ให้หน่อยครับว่าได้เรียนรู้นะครับมีใครได้เรียนรู้มากขึ้นก็พิมพ์ให้หน่อยแล้วกันนะครับว่าได้เรียนรู้นะครับและนี่ก็คือวิธีที่โอป้าจะให้คุณไปฝึกและเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยพรุ่งนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วอ่ะพรุ่งนี้น่าจะไลฟ์สดเช้าได้อยู่นะครับ อ่าเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าโอป้าเนี่ยพอดีเขาไปคลินิกนะครับเขาพักผ่อนแต่พอหลังอาทิตย์ถัดไปจะเริ่มยาวและ coaching นะครับนักเรียนนะครับก็จะไม่ว่างช่วงเช้าเลยนะครับอันนี้เป็นต้นก็แล้วแต่นะครับอย่างวันนี้ก็ติดเทรนแบรนด์เนี่ยมีเวลาแป๊บหนึ่งก็เลยแวะมานะครับโอเคเป็นประโยชน์มากโอเคอย่าลืมนำไปทำนะครับอันนี้ให้เป็นบทเรียนเล็กๆก่อนที่คุณเอาไปฝึกลงมือทำทำแค่นี้ให้ได้ก่อนครับ ทำอย่างน้อยกี่วันดีสามสิบวันครับ จริง ทำสามสิบวันจำเป็นต้องต่อเนื่องไหมถ้าต่อเนื่องได้ก็ดีครับถ้าไม่ต่อเนื่องก็สองสามวันที่วันเว้นวันได้ครับ แต่สิ่งที่โอป้าให้พี่ฝึกตอนนี้เพื่อจะรักษาระดับพลังงานให้พี่รู้สึกดีขึ้นกับสิ่งที่พี่อยากได้จริงๆไม่ใช่รู้สึกแย่เวลาคิดถึงของแพงแล้วแบบชี้มันแพงกูไม่มีปัญญาจ่ายอันนี้ไม่ใช่แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกดีกับสิ่งที่คุณกำลังคิดถึงมันอ่านางฟ้ามิกสวัสดีนะครับถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกดีกับสิ่งที่คุณอยากจะได้มันอยากจะเป็นมันเนี่ยมาถูกทางแล้วคุณกำลังเริ่มปรับคลื่นพลังงานอันนี้เข้าใจใช่ไหมคะถ้ารู้สึกดีแสดงว่ามาถูกทางถ้ารู้สึกว่าแม่งแพงรู้สึกแม่งผิดทางกูเว้ยผิดผิดผิด นั่นคือคลื่นพลังงานคุณยัง tap กันไม่ได้กับของที่คุณอยากได้ เข้าใจใช่ปะอ่าใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจให้หน่อยครับ คุณต้องรู้สึกดีจริงๆนะครับ คือโอป้าต้องใช้คำว่าเล่นแง่เรื่องนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกอะทำงานกับจิตใจตัวเองมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อีก ยี่สิบ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพียง skill ครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงครับ แค่คุณมีโมเดลธุรกิจกับการตลาดที่ถูกต้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้คุณได้เงินเป็นล้านได้แล้วนะครับ มันไม่ได้ยากเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันง่าย เงินแสนก็ง่ายครับ เงินแสนเนี่ยปันสองวันก็ทำได้แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีโมเดลการตลาดดีๆหน่อยนะ คุณมี mentor ที่ดีหน่อย อันนี้เป็นต้น ใช่ไหมใช่ครับ ต้องรู้สึกดีกับมันนะ ไม่ใช่รู้สึกว่า เฮ้ยแม่งแพง เฮ้ย กูอยากไปที่นี่แต่มันยาก ฉันอยากไปตรงเนี้ยโอป้า ฉันอยากไปโรงแรม เอ บี ซี สมมติ เอ บี ซี อันนี้ยกตัวอย่างชื่อโรงแรม ฉันอยากไปโรงแรม เอ บี ซี ถ้ามันแพงอะโอป้า โอป้านี่ป้าหรือเปล่าให้ฉันมาดูโรงแรมแพง ฉันมีรายได้แค่หลักหมื่นเองอุ้ยพี่ โอป้าน่ะอยากไปโรงแรมห้าดาวตั้งแต่โอป้าติดลบแล้วพี่ <laughs> เออตั้งแต่แบบติดลบทางการเงินเมื่อตอนทำงานประจำแล้วพี่ คือสมัยก่อนเนี่ย ไปเรียนกับครูอ้อยเนาะ ก็จะไปโรงแรม ดับเบิลยู Hotel แล้วเราก็ไปรู้จักพี่ๆที่อยู่ในคลาส เขาก็ชวนโอป้าขึ้นไปข้างบน บอกว่าเอ้ยไปใช้ห้องพี่ไลฟ์สดก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าใครไปที่คอร์สปลดหนี้ขยี้รวย คุณก็จะเห็นอ่ะเมื่อวาน สามแสนสี่ วันนี้ได้แปดแสนกว่าบาทแล้ว <laughs> เออนางฟ้าบอกได้ง่ายเลยนะ เมื่อวาน สามแสน วันนี้ แปดแสน รวย เลี้ยงหมูกระทะหน่อย <laughs> อบทำตามโอป้าตลอดเลยค่ะนะครับ นางฟ้ามิกส่งซิกความสวย ชอบชอบชื่อนะ นี่นางฟ้ามิกโอป้าก็เพิ่งไปเที่ยวกับพี่มิกมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเข้าใจไหมว่า ถ้าคุณรู้สึกดีได้ก่อน ตอนที่คุณอยากจะได้ของจะใหญ่หรือเล็กไม่เป็นไรนะ บางท่านอาจจะชอบของเล็กก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ จะเป็นโรงแรมที่พักอะไรก็ list มาเหอะนะ เอาสักสองสามอย่างไม่ต้องเยอะ ลองดูลอง test ดู สามสิบ วันนี้ปรับพลังงานให้ได้ก่อนนะครับ ถ้า สามสิบ วันคุณรู้สึกดีกับของที่คุณอยากได้ โดยที่คุณไม่รู้สึกว่ามันยาก มันแพง ไม่บ่น ไม่สงสัย คุณรู้ป่ะ หลุมพรางของคนที่อยากจะสร้างความเชื่อดีๆให้ตัวเองคือแม่งสงสัย สงสัยตลอดว่ากูจะได้ไหม อย่าสงสัย โอเค ใครสัญญาว่าจะไม่สงสัย ใครทำได้พิมพ์ทำได้ เออ โอป้าคือคนที่ทำให้มิมีความรู้สึกดีๆนะครับ อ่า คือคนที่ทำให้มิมีความรู้สึกดีๆ อ่า ขอบคุณครับ ยินดีนะครับ มีใครทำได้ครับ เพราะว่าคนส่วนมากเนี่ยมักจะสงสัยนะ มักจะสงสัยนะครับ แล้วก็มักจะกังวลว่าจะได้ไหม ไม่จำเป็นต้องสงสัยครับ เพราะว่าคำว่าสงสัยคือมันไม่ใช่ของเรา อันนี้เก็ตเนาะ แต่ว่าพอเรารู้สึกไปแล้วว่าได้รับละ แล้วก็บวกกับคำถามที่ว่าป้าให้คุณถามตัวเองว่า มีอะไรที่ฉันต้องทำเพิ่มบ้าง แค่นั้นพอ ถามแค่คำถามเรียบง่ายอย่างนี้ครับ ถ้าคุณแค่ถามคำถามเรียบง่ายนี้ไม่ได้ ไม่ผ่านเกณฑ์ครับ เพราะว่าการที่โอป้ามีเงินเนี่ยห้าล้านสองแสนบาทเนี่ย โอป้ามาจากการที่โอป้าถามตัวเองครับ ว่าโอป้าต้องทำอะไรเพิ่ม มันจึงสร้างพฤติกรรมบางอย่างให้โอป้า โอเคปะใคร get พิมพ์ get นะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มาสำคัญกับชีวิตของคุณนะ สิ่งนี้สำคัญมากกับชีวิตของทุกคนนะครับ เป็นเงินที่ทุกคนได้ เป็นความสำเร็จที่ทุกคนได้ นะครับ และสิ่งสุดท้ายที่ฝากไว้คือ พอคุณปรับพลังงานเสร็จแล้ว จงบวกการตลาดที่ใช่ หรือการขายฝึกการขาย ฝึกการพูดนะ ฝึกในเรื่องของเทคนิคนะครับ ที่คุณจะสื่อสารกับลูกค้าให้ดีมากขึ้น อันนี้ก็จะช่วยให้คุณมีเงินมากขึ้น หมายความว่าเมื่อเราปรับนะ mindset ที่ใช่แล้ว ปรับในเรื่องกลยุทธ์บางอย่าง มีทีมที่ใช่ก็ได้อะ